สวัสดีตอน กลางคืนละมั้ง <laughs> สองทุ่มตรงค่ะ เพิ่งออกจากซาวน่ามา เราอยู่ที่บ้านฤดูร้อนนะคะ ดูดิคืนเดียวหญ้าเขียวแล้ว ถ้ามาอาทิตย์หน้าเนี่ย น่าจะได้ตัดหญ้าแล้ว ออกจากซาวน่ามาเราก็มาเดิน ตากลม เย็นๆ อากาศอยู่ที่หกองศานะคะ มีลมนิดๆ สดชื่น อีกหน่อยโซนนี้ตรงนี้ก็จะมีแต่ดอกไม้นะคะ เห็นเงาตัวเอง หิมะยังละลายไม่หมด สองทุ่มนะคะ ดูดิเมื่อคืนนี้คืนตื่นขึ้นมาก็หญ้าเขียวเลย โอ้หญ้าเขียวเลย โอ้อากาศดีดี โอ้เย็นสบาย อันนี้เป็นน้ำประปาของเรานะคะ น้ำประปา อันนี้เป็นเครื่องต้มน้ำต้มหิมะใช้ตอนฤดูหนาว อันนี้เป็นท่าเรือ เดี๋ยวเอาลงไป อันนี้เป็นที่วางยากุซี่ค่ะ ทุกบ้านจะมีจะมีกล้องนะคะ สองสามตัว สามารถมองที่มือถือได้ สามารถพูดในมือถือได้ ใครเข้ามาก็สามารถตะโกนบอกได้ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมัน มันดีค่ะ เปิดไฟก็เปิดในมือถือ ใส่เครื่องร้อน เครื่องอุ่นในบ้านก็ด้วยมือถือ คิดดูว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต พวกเราจะใช้ชีวิตยังไง ไม่ว่าการโอนเงิน การฝากเงิน การช้อปปิ้ง เดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มถอนถอนเงินสดแล้วค่ะ วันนี้ก็ไปจ่าย <coughs> เออมันมันโอนโอนไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นอะไร ถ้าเกิดไม่มีอินเทอร์เน็ตในโลกนี้คงปั่นป่วน ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตในโลกนี้แสดงว่าคนเก่งเขาทำนะคะ ไม่ได้เกิดจาก <laughs> อุบัติเหตุอะไรเกิดจากการจากการเจตนาของคนที่เขาเก่ง เราประชาชนคนธรรมดา ก็ใช้ชีวิตปกติระมัดระวัง ดูแลตัวเอง โอ้ยอากาศเย็นจริงๆนะคะ โอ้ยอากาศเย็นจริงๆ โอ้ย อยากให้ทุกคนมาสัมผัสสถานที่นี้นะคะ น้ำตกนะคะได้ยินอยู่ นกมันก็จะร่าเริงบินผ่าน เป็นคู่ผ่านไปผ่านมา บางทีมันก็ตีกัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะลองตกปลาดู ตอนนี้สองทุ่มนะคะทุกคน อากาศที่หกองศา ขอให้ทุกคนในโลกนี้มีความสุขปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ